มาละ
เมืองร้อนเมืองเดือด
ไปเด Let's go เฮียเธอโผล่มาจากไหนเอ่ยสัตว์เพลงแม่งลั่นเข้ามาเลยเฮีย M4 ครึ่งชั่วโมงนะครับได้ครับจัดไปครับ เฮียโคตรเบื่อเลย เป็นเฮียอะไรวะเล่น DPP แล้วชอบงูฉกเนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ย
ของผมเล่นแล้วแม่งเสียงหลอนไปเฮีย ขนาดเมื่อกี้ไม่ได้ยินได้ไงไว้ ได้ยินคนเปิดประตูแต่ผมคิดว่ามันเปิดประตูจากข้างล่างขึ้นมาแบบจากข้างล่างเข้ามานะไม่ได้แบบว่าเปิดประตูมาหาผมนะแต่ผมได้ยินว่าจากเปิดจากหน้าบ้านอะเพิ่งเปิดเข้ามาไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ เข้าใจ เออ
ยืนหันหลังมาไอ้ เหี้ยออกมายิงเลยแต่เอ้ยอุ้ยแหลกแย่โอ้
ทุกหลัง
คนเยอะคนแยะ
ทุกหลังฝั่งนู้น
เยอะแยะไปหมด
บ้านนี้ตัวหนึ่งเฮียกูเพิ่งเห็น
ใครโดนอะไรหรือเปล่าไม่มีใช่เปล่า
บ้านนี้โอเคพี่ มีใกล้สุดก็มาพี่บอยพี่อยู่ใกล้ที่สุด ตรงนั้นอ่ะ เอเคมันแรงมาก
บ้านรถร้อย
ไอ้บอกยิงน้อยหนึ่งสามตี้แบบมันอะ มาซ้ายโดนจบมาขวาโดนจบมาขวาไม่ได้โดนจบมีคนปาระเบิดใส่ น้อยหนึ่ง โอ้โหล็อกว่ะ
บนบ้านชั้นสองห้องลึกกูเจอละกูว่ากูยิงได้อยู่ต้องขึ้นบ้านก่อน
บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
บ้านรถร้อยบ้านรถร้อย
มีเน็ตห้องลึกอยู่ปะหรือไม่อยู่
ไม่ห้องกลางแล้ว เจ็บเลยนะน่าเจ็บนะโผล่มาโผล่มาโผล่มาอยู่ชั้นสอง
น็อก
ล็อกเฮ้ยคนละตัวคนละตัวต้องมีตัวดิ
ไปพี่
ไอ้เหี้ยในตัวดำไอ้เหี้ยตัวดำอยู่ห้องกลางไงแหละวี ให้กูไปเติมเปล่า
ได้
ไอ้เฟิร์สไปชี้หน่อยเดี๋ยวเฟิร์ส
พี่กินถังนะพี่กิน พี่กินถังนะผมโยนถังขึ้นไปเห็นปะ
ได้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 
โยนเนี่ยโยนเนี่ยโยนเนี่ย
ปิ้ว
เอาปะ ข่วยเอ้ย
<laughs>
ยังไม่มีใครมาชุบนะห้องลึกยังไม่มีใครมาชุบ
ไม่รู้ระวัง
กูว่า เอ้ย
บอกแล้วว่าระวัง
โอเคห มดละ
<laughs> แม่งนั่งเบ็ดไอ้สัตว์หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้หมดปะ หมดถึงว่าหมดเมืองเลยนะ
กูยังอยู่เลย
ไม่หมายถึงว่าตรงนี้ดิ
บ้านกูตัวหนึ่งมันยังฟาร์มอยู่เลย
โอเค โอเคโอเค
ชั้นสอง ไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ประมาทไม่ประมาทประมาทจัดตัวนี้ผมมาให้พี่
กลับลงชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวกูขึ้นดาดฟ้าให้บอยไปนะ เดี๋ยวหาให้โซนใหญ่มันดูเงียบจังวะ
ชั้นหนึ่งนะพี่ไม่มีชั้นสองนะ
อยู่ตรงบันไดโซนบันได
เฮ้ยวิ่งซ้าย ชั้นสองพี่
กูอยู่โซนบันไดกูวิ่งมา ไอ้สัส
เฮ้ย
เมื่อกี้ซ้ายมือพี่มีตัวหนึ่งพี่บอยมันวิ่งผ่านไปแล้ว วิ่งมาแถวมาสองอ่ะผมยิงเจ็บไปอ่ะ
โอเคโอเค
มีคนอยู่ใกล้กูตัวหนึ่งนะระวังด้วย
ปืนกูยังกะหรี่อยู่เลย
ผมคิดว่าแม่งลงไปข้างล่างผมจะวิ่งแบบชิดบ้านไป
ไม่ตอนแรกมันวิ่งกลับลงมาข้างล่างแล้วมันวิ่งกลับขึ้นมาใหม่ ตรงบันได
บ้านนี้บอยตัวนึง
รอยาวเลยกู
เออ
ดีด้วยไม่เดินหรอกไม่เดินหรอกถ้าพี่ไม่ช้าไม่มีใครเดินหรอกแค่นั้นแหละ
เออ
มันก็ไม่เดินอยู่แล้วพี่ดูสภาพมันดิน่ะ
แต่เดินได้อยู่
ไม่มี option ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวกูเดินให้แป๊บนึงเดี๋ยวต้องเคลียร์ตัวนี้ไอ้เฟิร์สมากูก็ได้เฟิร์ส
ไม่ได้พี่
เฟิร์สติดแหละ
อ่ะหมดแล้ว
อ๋อ
ไปได้แล้วพี่
ไปซ้ายซ้ายมาชิดบ้านกูกิน
ไหนวะ
ไอตัวบ้านพี่อะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตายตายถ้าผ่านตาย ล้มแล้วล้มแล้ว
มาแล้ว
เหลือแค่บนบ้าน
เหลือบ้านนี้พี่
เก็บศพไปเจอเลย
บอยเออชิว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  วัดให้อยู่วัดให้อยู่ชั้นสองวัดให้อยู่ อยู่ตรงหน้าบันไดอยู่ตรงหน้าบันได
สมมติกลางทางได้นะพี่สมมติกลางทางไม่ได้นะ มี ยิงใส่ประตูไปกินยิงใส่ประตูมันจะได้เนี่ย ทางหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเนี่ยจะตี
เฮ้ย
ไปตามเสียงเลย
ซ้ายพี่
เฮียมึงล้มตรงไหนวะ
หลบไปอะไรหลบไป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 
ไปแบบนี้ อย่าออกอย่าออกพี่ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เน็ตแต่มันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
โอเค ตีน
มันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้ ยืนเตอร์อยู่นี่สไน มีคาด้วย
อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ
บนบ้านกับติ๊กหนึ่ง
นั่นไง ใช่ใช่
บนบ้านกับเหลืองบอยบนบ้านกับเหลือง
เนี่ยดูหัวบ้างดิไอสัตว์
เหมือนก็เติร์ดอ่ะไม่กล้าเดินอ่ะตีเนี้ยไม่กล้าเดินเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูเป็นคนเดินให้บอยเดี๋ยวกูเป็นคนเดินให้เฮ้ยเข้าในบ้านชั้นหนึ่ง
มีตัวกล้าเดินตายหาไปแล้ว
อยู่ในบ้านนะไอ้เหี้ยน่ะ
เหมือนบ้านขวาจะ โดดออกแล้วปะวะไปแค่เสียงกระจกอะไม่ชัวร์นะ
ถ้าเก็บศพน้องได้พี่มีสโมกเยอะอ่ะ
เออ
ปาสโมกไปชิดบ้านมันได้นะ
ไม่มีใครพีคเลย ไม่พีค กูเล่นขนาดนี้ยังไม่พีคเลย
อยู่บนบ้านพี่กินปะเสียงมันอยู่บนบ้านพี่เลย
ใช่บนบ้านพี่กินตัวหนึ่ง
ใช่บนบ้านกู
กูเสียบกูเก็บต่อยบีก่อนนะ
ระเบิดแตกพี่ต้อง MVP แล้ววิ่งเลย
ฮะ รั้วขวาเหรอวะเมื่อกี้
ออกซ้าย
ซ้ายพี่ ปีน
อยู่กูตัวนึง
เข้ามึงเหรอ
อยู่หน้ากูเลยรั้วชิด
ตายบอยตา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 ย
โอเค นี่ยังไม่เดินสักทีไอ้จัด ไอ้ยิบหาย
นี่แหละ นี่แหละใช่เลย นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะนี่คือ PVP กูไปชุบก่อน ศพอยู่ไหนบ้างวะบอยเก็บไปยัง
ยังไม่เก็บเลย อิ่มจัง ช็อปก่อนแป๊บนึง ช็อปศพเพื่อนเนี่ยดีสุดแล้ว
ไหน blue chip อยู่ไหนอะ
กดเปิดเพลงนะครับ
นี่ไง นี่กิน เนี่ยอยู่ที่พื้น
โอเค
สองอัน
ใช่ใช่ผมใช้ toggle หมดเลยครับ
กระเป๋าสวยว่ะ ได้กระเป๋าที่สวยว่ะ
เปล่าอะไรวะ
กระเป๋า
เป่าเขียวอ่ะพี่
กัน กระเป๋าเขียวอะ
เป่ากันวงสีเขียว
อ๋อไอ้ skin ใหม่ล่าสุดเหรอ
ใช่ใช่
มันเป็นของใครวะอันนี้ของกูเหรอ
ไม่รู้ skin ใหม่อะ ไม่ของมันนะหมายถึงว่ามันซื้อหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่กูเก็บของใครมาเนี่ย
ก็ได้ไปศพมันเนี่ยหมายถึงอะ
ของกูกิน
กระเป๋าเคียวไหนวะ
กูอาร์ติเน็ตคลิกซ้ายมันก็ไม่เปลี่ยนด้วยเนี่ย
มึงซื้อด้วยเหรอ หมายถึงว่ามึงซื้อมาเหรอ
เนี่ยมึงดูดิ มันมาจากไหนอะมันซื้อจากไหนอะ
มันต้องดูว่ามันต้องดูว่ามันเป็น skin ไหนอะเดี๋ยวกูไปหา
ไม่อันนี้มันเหมือน
PI
เซตล่าสุดป่ะอันเนี้ย
เนี่ย
สกินสกินเซตล่าสุดไงพี่ skin หมูอ่ะหมูเขียวอ่ะเขียวดำ
ใช่ปะอันนี้เซตล่าสุดเหมือนเซตล่าสุดเลย
แล้วกูไปซื้อตอนไหนอะ
ใช่ใช่
ใน store อ่ะ
นั่นเด นั่นเดบอย นี่ถ้ามึงซื้อด้วยนี่คือมึงเอาสุดเลยนะ
อุ้ย
โอ้โห
ไอ้บี
โอ้ย
นอนเลยพี่นอนยิงเลยพี่นอนยิงนอนยิง
หิวกันจัด
โดนรัวกดรัวพี่กดรัวเลย โดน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 
เอารถปั๊บ
เอาแล้วมันสวน
อุ้ย
<laughs> ยิงให้มันตายเลยพี่เราจะเก็บของ
ไอสัตว์สไน
เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บของในรูนนะผมไปเอามันให้ดีกว่าเดี๋ยวผมฟาร์มในรูนให้เดี๋ยวผมฟาร์มในรูน ไปฟาร์มนี่เลยนะฟาร์มมาสองเลยนะหมู่บ้านข้างหน้าน่ะข้างล่างพี่บอยอ่ะมันไม่น่ามาหาหรอก เฮ้ยมันขับรถออกแล้ว ขับเข้าบ้านพัก
ไปบอย
อ๋อเขาบอกว่ากูไม่มี skin อื่นมันเลยไม่เปลี่ยนให้เฮ้ยกินมันยังเก็บของอยู่เลยกิน
ไม่กดงั้นก็กดอ๋อแสดงว่ากดล้างได้แต่ต้องกด alternate shift ซ้ายมั้งที่มันล้าง skin อ่ะ
ก็นั่นแหละ มันไม่ติด
ไม่มันล้างได้นะหมายถึงว่าล้างเป็นศูนย์อ่ะแบบล้าง default อ่ะ มันมีแบบล้าง default
กินอะข่าวหน้ามึงเห็นมันหน้าเต็มเลยเพื่อนจอดงี้เพื่อน
เออเห็นแล้ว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 ดับเครื่องอยู่
ไม่มันลงมาเมืองน้ำมานะมีคนลงมาเมืองน้ำแล้ว
ไม่อยู่บนเขาสองตัวพี่
แต่มีคนลงไปข้างล่างแล้ว
ตัวซ้ายน็อกได้เพื่อน
เอาเลยหนึ่งอ่ะ
ไอสัตว์
<laughs> หนึ่ง
มึงคิดปะล่ะ
เฮ้ยมันยังโดดอยู่บอย
1 2 3น็อกไปเพื่อน
สวยเพื่อนชิด เช็ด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 ไอ้เฟิร์สมาเร็วเฟิร์ส
ไปที่ไป อยู่ที่กระบอกเดียวเพื่อก็สู้
มียาไหมมึงอ่ะ
มันน่าจะชุบอยู่อ่ะมันน่าจะชุบอยู่
ไม่มีพี่ไม่มี
กูไม่มีไอ้กูมีระเบิดลูกนึง เฮ้ยเจอ
ต้องไปเดินหิน ขวาล่างเคลียร์ หลังสโมกก็เราวิ่งมา
ในสโมก
อย่าออกขวาอย่าออกขวาพยายามเล่นซ้ายเล่นซ้ายไว้ไอ้ เฟิร์สพี่ drop ยาให้แล้วเฟิร์สอ๋อ drop ไปแล้วที่พื้นนี่เฟิร์สเก็บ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 
มันอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke กินหลัง smoke
หน้ามึงบอยหน้ามึงบอย ผมหนึ่งเพื่อน
ตัวนึงกินข้างหลังหลัง smoke มีตัวนึง
กูเจ็บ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 กูหิวกูหิว
เอาอยู่ไปไป
น็อกหนึ่ง
สวยบีหลังควันหลังควัน
น็อกหนึ่ง
ล้ม
เหลือเมือง
ขวาขวา ขวาเจ็บ ตรงนี้เลยตรงม้ากูเลยแบบเจ็บสัตว์
เอาให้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 
มันนอนปั๊มเลือดอยู่ ตรงม้ากูเลยนะมันยังนอนอยู่มันยังนอนอยู่ เจ็บตาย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 สวย
ไปเออ สวยแค่นั้นเฮ้ยเหมือนมีคนยิงแจมเรามาทางอื่นปะ
สวย เมื่อกี้ใครชุบที่ไหนเอ้ยมีคนชุบในเมือง
โรงเรียนยิง
มีคนชุบในเมือง
ใช่เหรอ
เออว่ะไอ้เหี้ยสโมกเกิดนั่นน่ะ
มีคนชุบอยู่ในเมือง ยังมีผมขับรถไปยังมีคนนอนปั๊มยาอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเลยสัส
อ๋อเออกูเห็นละไอ้เหี้ยฟีดที่ขึ้นมา
ไอ้เหี้ย นอนไม่เอารอบข้างเลยสัส โอ้ยเหี้ยกูแตกรวย
ยังมีปืนเคาะดีๆไหมวะ
เออมันเจ็บไปบีไอ้ตัวนั้นอะ
เออแม่งนอนปักยาอยู่
ใช่ <coughs> ตอนพี่สเปรย์ไปอะมันอยู่ลายเดียวกับไอ้เหี้ยตัวแรกพอดีแต่แม่งไอ้เหี้ยตัวในเมืองแม่งยิงกูไอ้สัตว์
ชุดคูณ8คูณ8ทำให้ฉันหวั่นมันไหว
มีคนโดดล่มรถฮอกอยู่นี่
เอ้ย เออรถฮอกสามตัว อยู่บ้านอู่ บ้านอู่ล่างบ้านอู่
เออ
กราฟผมอย่างละตัว ไอเป็นตัวที่ขึ้นมาชุบหรือเปล่าวะ ก็เป็นได้
หมัดอัคคี
เฮ้ย สัตว์สคูลไหมวะไม่น่ามี
ไหนตรงไหนแล้วรถฮอก
ล่าสุดลงแถวๆบ้านสามอะ
ล่าสุด นี่
โอ้โห
ไม่มาหนึ่งผมพี่ไม่ใช่มาสักมัน
แล้ว
เหรอ
ไม่ใช่มานั้นใช่มาสอง
เสือกมาเจอดากูนอฟตรงนี้
มาพี่แล้วก็มีมาผม เนี่ยมันเก็บรถร้อยกูก็มองบ้านน้ำอยู่สัตว์ไม่มีคน
อ้าวเฮียขับรถไปด้วย
เจ็บแล้วตอนนั้นนึง
มันเดินไปเก็บรถร้อยเหรอ
ใช่ไอตัวชุบอะ ผมมองไปแล้วนะผมมองกลับไปแล้วนะไม่เจอแม่งเนี่ยไม่จะขับอย่างนี้ไม่จะขับอย่างนี้
ไปดิป่ะ เราไปรอบ้านตัวเองปะล่ะ
ได้
ปล่อยแบบ Let's go
ผมหักเข้าไปในพื้นที่
ไม่บ้านตัวเองก็บนเขาเนี่ยมัน อันนี้จิ๊กซอว์ยิงมา
เฮ้ย
บ้านนี้เข้าได้พี่ไม่มีผม
ไม่มีสักที่อะแถวเนี้ยคนเหลือ7คนเหลือ47ไอ้เหี้ย
เอานะ เล่นบนนี้นะ เรา
เออ
เฮียแล้วหมอกลงด้วย ชิบหายละ โอเคบ้านอู่ไม่มีเอ้ย เฮียบ้านคดีเราบิไอ้บอย
เขา เออ
<laughs> บ้านคดีไอ้สัตว์
ทุบทำไม
อ๋อ เยบี
อร่อยแล้วก็ไป
สวย
เสร็จภารกิจ
กูลงมาเอารถอีกคันหนึ่งนะ
โอ้ยพี่บ้านนี้ตีกันยับเลยวะ
ผมมันซักกันยับเลยวะ
อยากแจมปะล่ะ แจมได้นะ
เฮียหมอกลงไปเอ้ยเซ็งว่ะ
ขับรถไปหลุมอ่ะ ขับรถไปหลุมเนี่ย
มองไม่เห็นอีก เอ้ย ได้ยินเสียงรถหรอวะ ไม่มีเหรอวะ นี่เหมือนได้ยินเสียงรถเหรอวะ
ไม่มี
เหมือนได้ยินเสียงรถอาเซียเลยอาจจะเข้าบ้านแอลก็ได้นะ ไม่ชัวร์
เห็นแม่งวิ่งเป็นตัวเลยเหี้ย เฮ้ย
ขวาสเปนน็อกขวาสเปนน็อก
ตกรถตกรถขวาตกรถ
มึงมีรถกันนะเพื่อนกูมีรถส้มมานะ
เออ
ใช้รถก็ได้เลย
ไอ้เหี้ยหมอกไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยเต็มบ้านเลยไอ้เหี้ยเต็มบ้านล้อมเลย
โอเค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  มันยิงแล้วมันยิงแล้วไอ้พี่
คนอยู่สองตัวยังต่ำ
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเดี๋ยวกูยิงให้
สามตัวสามตัวผมขับวนอยู่ขับวนอยู่
ล้มสองล้มสอง
สวยสวยขับวนอยู่ขับวนอยู่
กำแพงนี้ตัวหนึ่งกำแพงนี้กำแพงนี้ ต้องทีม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 ทีมหน่อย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 
ไอ้ชิดเฟิร์สเฟิร์ส น้องเฟิร์ส
โอ้ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนอยู่นั่นแหละมาร์คหนึ่งหน่อยตัวท้ายแล้ว
ไหน
ตายครับ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยกูเจ็บมาก
เข้ามุมแป๊บ
เดี๋ยวกลับขึ้นไปที่เดิม
โอเค
ระวังเผื่อมีคนมาเคลมนะพี่จากพวกมาร์คสองผมได้ยินดาเสียเว้ยแล้วก็มีพวกรถทองอีกนะรถทองต้องมาอีก
เออจะมีหมู่บ้านนี้ เฮ้ยเครื่องบินมาเนี่ยโจทย์ใครอ่ะ
นี่ผมไปสอยมา
เฮ้ยเนี่ยบนเขาเราเนี่ยบนเขาเรา
เฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยว่ะขึ้นบ้านเหรอวะ มีศพอยู่ไหนบ้างงานหน่อยจ้า
เฮ้ยมีที่ซ่อมก่อนนะตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนโดดร่ม4 ตัว3 ตัว
โดดใส่ใคร
ตรง mark กู เนี่ยมันอยู่ตรง mark
หลุมเหรอหลุมเหรอใช่ปะจะเข้าหลุมปะ
แบบเป๊ะๆเลยอ่ะ เออใช่เหมือนจะเข้าหลุม 3-4 ตัวเลย
เฮ้ยแต่ถ้างั้นเราต้องดักตีนี้ก่อนปะตีหนึ่งอ่ะ ตีหนึ่งต้องมาหาเราปะใช่ปะ
เออใช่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 ถูกต้องพี่ไปจอดใต้บ้านได้นะ
มาปล่อยไปก่อนกันนะ เออ
เห็นพอดีสัตว์ แม่งอาศัยช่วงหมอกลง
มันเฉียบจัดเลยอ่ะเอ้าชนใครอ่ะ พี่กินมีคนชุบอยู่มาผม
ลงมาชาร์จกู
ฮะ ชาร์จหรือไม่ชาร์จบอย
ชาร์จ
ไปช่วยบอยก่อน
วนกลับไปแล้วเจ็บเจ็บเจ็บวนไปทางมึงกิน
เอา โอเคโอเค ได้ยินแล้วเราส้มได้ยินแล้ว
ที่มันลงบ้าน
แล้วก็ตรงนี้คันหนึ่งดาเซียคันหนึ่ง ดาเซียไปคันหนึ่งมีเจอ
ไหนวะพี่
มันไม่ล้มเลยเหรอวะ
อยู่มาน้ำเงินพี่
จอดบ้านจอดบ้านจอดบ้านล้มหนึ่งล้มหนึ่งในบ้านล้มหนึ่งแล้วเหลืออีกสามตัวในบ้าน
บ้านล้อมเหรอ
สามตัวพี่ห้องน้ำห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำหนึ่ง
ลบหนึ่ง
มันนี้
ห้องน้ำหนึ่ง ห้องน้ำหนึ่ง
บ้านมาน้ำเงิน
ในห้องน้ำมาไทยในห้องน้ำมาไทยเออ
ไว้
แล้ว
บนเขากำลังมานะบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ก็บนเขาคุณตี้นะดูกราฟกูด้วย
เออตีสามไอ้สี่
คุณตี้คุณตี้
มันขับรถชนเพื่อนอ่ะ เที่ยสี่ตัวเลย พวกบ้านงานจัดเลยนะพวกมึง
แค่หมอกไอสัตว์
พูดได้คำเดียวเลยเหี้ยบอกจริงๆนะมองไม่เห็นเหี้ยเลย เหี้ยตาจะบอดเอา ชื่อมันแย่มากเลย
ไอ้รถมาอีกแล้วมาทางกูอีกแล้ว
เออ
ขึ้นข่าวมาเหมือนเดิม
ซ้ายขวา
เหมือนเดิมเหมือนเดิม มันทำชะลอมาตีตรง mark ตีตรง
ไปไหม
เห็นแล้วแล้ว
mark เลยอยู่ตรง mark
กลัวรถกลัวรถกลัวรถ จอดใช่ไหม
จอดจอด
กี่ตัวบี
หมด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 
โอเคสวย
โดดลงรถไม่ตายเลยนะพี่
เหลือตีนี้เหลือตีนี้เหลือตีฝั่งหนึ่งยังไม่มายังไม่หมด
ไม่ได้
อันนี้ตีบ้านเหลือตีฝั่งเล็กหนึ่งอ่ะไม่รู้ไปไหนอ่ะ
ไม่มีคูณหกป่ะไม่มี
คูณหกมีแปดแล้วพี่เอาหกหกพี่หกหก
โอเค เอา
เฮ้ยนายกูเฮีย
ออกวงเลยเข้าวงเลย
เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวพักพี่กิน อีกตัวหนึ่งอยู่พี่
ไอ้ตัวนั้นนะกูนะกูนะกู ล้มเอ้ยทำไมล้มวะ
กูไม่เจอใครเลยไอ้สัตว์
เหลืออีกตัวหนึ่งบี หลังเนินปะวะ ดูดิ กูตามมึงอยู่
ไอ้เหี้ยหมอก
อ๋อไปดึงไม่มันคือตัวชุบที่ลอยฟ้า
ไม่มีนะ
มันโดดไหนวะเนี่ย
แล้วเราอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เพราะว่าเครื่องบินมันเลยมันลอยไปแล้วไงแสดงว่ามันโดดไปแล้วเว้ย
โอเคหม
อยู่บ้านเหลืองนี่ป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ตอบไม่ได้เลย
อกเริ่มจางเพราะอย่าลืมตี้เฮียนั่นนะที่อยู่ในหลุมอะ ที่โดดมาตอนแรกอะ
เออ
ฝนตกแล้วหมอก
มันยิง flare กันด้วยไอ้เหี้ย
เออมันเก็บอยู่มันเก็บอยู่เดินกลับไปแล้วเดินกลับไปแล้วเดินกลับไปแล้วนี่ครบเลยครบเลยมันมารับพวกมึง
กูมาเอารถ เฮ้ยไอ้หมู่บ้านขวาหมู่บ้านขวาขับมอเตอร์ไซค์ขับจักรยานออกมาติ๊กหนึ่งกู
มาลงหลุมข้างๆได้นะพี่
เจ็บเจ็บเจ็บมันถอยแล้วมันถอยแล้วมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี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 ่ จอดนะจอดจอดจอดหนึ่งกูจอดหนึ่งกูนี่ตัวหนึ่ง
ถอยแล้วพี่ตรงไหนอะพี่
เออกูไปจอดตรงไหนได้วะบี
จักรยานจักรยานจักรยาน
ระวังนะ ไปนี่มึงจักรยานติ๊กหนึ่งเห็นเปล่า
ต้องผมไปเนินต้องผมไปเนิน จักรยานตายเลยจักรยานตายเลย
เหลือในหลุมพี่
จะให้หลุมเบ้ามีมอต้าเอาเบ้าในหลุมอ่ะ
กูจะขับรถไปจอดตรง mark นะ
ในหลุมล้มหนึ่ง
เลย มอต้าหมดแล้ว
หลุมล้มไปหนึ่งนะหลุมล้มไปหนึ่ง เดี๋ยวให้อยู่เดี๋ยวให้อยู่
มันตุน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 
ล้มสองแล้วล้มสองแล้วล้มสองแล้วในหลุมอ่ะ
เหลือกิลลี่พี่เหลือกิลลี่เหลือกิลลี่
เอาให้เอาให้เอาให้
โบกได้ปะโบกได้ปะ สวยเหลือในขวากูเหลือในขวากู
แล้ว อยู่ไกลเลยอยู่ไกลเลยอยู่ไกลเลยมาผมมาผม
กองฟางหน้ากูกองฟางหน้ากู
เหี้ยอะไรวะ
จะอยู่ข้างบนอยู่นะพี่กิน
ไม่เหมือนกองฟางหน้ากูไปตัวหนึ่งดิ
อาจจะมีแต่อยู่ข้างบนตัวนึงแน่นอน
เฮ้ยเนิน นี่เนินนี้เนินนี้ตรง mark เป๊ะเป๊ะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
มึงเห็น smoke กูปะ smoke กูอาจจะมีตัวหนึ่งนะ
สมองขาวเหรอ
เออใช่มีอาจจะมีตัวหนึ่ง
มาตรงนี้เจอบีวิ่งหามึงสองตัว
กูคอสอยู่บีกูคอสอยู่กูคอสอยู่บี
หลบมาซ้ายหน่อยบีถึงจะยิงให้ได้
ได้
ล้มสองบีล้มสอง
สวย
เฮ้ยมองแดกกูวะ
หมดปะหรือว่าไง
ไม่ต้องไม่หมดไม่หมดไม่หมดแค่น็อกแค่น็อกแค่น็อก
เฮ้ยมีอีกตัว
ล้มสาม
ถามหนึ่งเฮ้ยมันเนินมะมันเน็ตอะหรือว่าตัวเนินน็อกเหรอบนเน็ตตัวเน็ตน็อกใช่ไหม
กูว่ามีตัวหนึ่งว่ะบนเนินนั้นอ่ะกูว่าน่าจะมีตัวหนึ่งไว้บีเนินนั้นอ่ะ
กูสวยน่าจะมีตัวหนึ่ง
หรือมันไหลท้ายไปแล้ววะพี่
เนิน หน้าเนี้ยตีหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยพี่มันนอนอยู่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โดนอีกนัดโดนอีกนัดโดนอีกนัด
หลังกองฟาง กองฟางนี้นะเออสวย
หมด
สวย
อุ้ยอยู่ในสมองอยู่ในสมองไว้ไม่ต้องทานไม่ต้องทานอยู่ในสมองไว้อยู่ในสมองไว้ผมวิ่งกัน
แม่
ทันอยู่ทันอยู่เวลาเยอะเวลาเยอะ
ส่งมาไทยเพื่อนส่งมาไทยส่งมาไทย
สบายสบายชิวๆ
สองตัวพี่บอยจัดการเลย
เออไหวแล้วเพื่อนฝากได้ปะ
กูหาไม่เจอเลยอะ
เนินนี้บอยเนินนี้แล้วเอ้ยขวามือนะล่าสุดอะแถวติ๊ก
ได้อยู่หน้ากูเนี่ย
เออมาหนึ่งมาหนึ่งตัวหนึ่งแน่ๆ
หนึ่งนะ เออมาหนึ่งมันยิงกูไป
กูเจอละ
เอาเนี้ย
เจอละ
กูไปหามึงกูไปหามึงกูไปหามึง
เฮ้ยโอ้โห
อะยังไงยังไงอยู่ไหน
มันอยู่ใน
อะไร
นั้นแหละ
อ๋อกูเห็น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 
มีอะไรทำอะไร
ตัวนี้ตายเลยบอยเดี๋ยวตัวท้ายเพื่อนตัวท้าย สวยบอยวู้
เกือบจะไม่ลงเลยสัตว์
ไอตัวนี้ VS นี่หว่าไอ้เหี้ยลักกี้เนี่ย
ไอ้เชี่ยยืนยิงเป้าอย่างดีเลย เดี๋ยวดูมึงดูสกอร์กูดิ ดูได้ พวกมึงยิงกันอย่างบ้า
<laughs> ไอ้เหี้ย
นี่กู assist ไป9อ่ะนี่ถ้าตัวแรกๆที่แบบที่กูยิงโดนๆแล้วพวกมึงยิงนะ assist กู20กู15 16แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> อ่ะอิ่มหนำสำราญใน M4 คูณ4ช็อตนี้
จ้า